มื้อนี้อ้ายล่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวชมบรรยากาศที่เมืองดาลาดอยู่ที่เวียดนาม ตอนนี้เราก็กดเงินได้แล้วพี่น้องปึกหนึงมื้อนี้ไปกับผู้สาวหลายแฮงสาวเวียดนามไม่ได้พูดจิ้มแจ่มแต่ตัดภาพมาก็ฮอดคิวรถเมืองดาลาด บรรยากาศถือว่าหนาวหลายพี่น้องตอนนี้ก็ท่ารถแท็กซี่มารับเนาะแล้วก็มาฮอดโฮมสเตย์เนาะบ่ได้ถ่ายตอนขึ้นแท็กซี่ซ้ำทุกคนอันนี้เป็นโฮมสเตย์อยู่นำกันหลายคนเนาะมื้อแลงก็จัดปาร์ตี้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศหน้าบ่อนอยู่บ่อนเซาเฮาเนาะโอ้มีต้นกล้วยนำว่ะ
อันนี้ก็คือห้องผู้ชายเฮาเนาะ ห้องนี้จะบ่มีแอร์เด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่อากาศเย็นเนาะ มีแต่พัดลมให้
หมู่ว่าพอแต่มาฮอดต้องมีรถจักรเลาะว่าซั่นก็เลยพากันไปเช่ารถจักรพี่น้อง บรรยากาศจะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง อากาศถือว่าเย็นฝนตกลินทุกมื้อเลยมาก็บ่เห็นตะเวนเลยเนาะพอจะได้รถจักรเนาะหมู่ว่าไปไปดีๆเพิ่นว่าไปหาผู้สาวเวียดนำกันพี่น้อง
ออกมาผู้สาวย้านเปียกซื้อเสื้อกันฝนใส่
ได้เสื้อกันฝนแล้วเพิ่นว่าบ่ย้านพากันขี่รถเลาะเลยเนาะตอนนี้ พอแต่มาฮอดร้านกาแฟก็พากันถ่ายรูปถ่ายฮอยเบิ่งวิวนั่งลมกันมารับปอกแป๊กหมู่ว่าอยากนอนโอ้ขอนอนกันแป๊บนึง
หลังจากนั้นบ่หลายแนวพากันมาตีนุก
หลังจากนั้นพากันไปตลาดพี่น้อง มาฮอดที่พักกะล้างผักล้างนี่รู้สึกว่ามีความสามัคคีขนาดเลยเนาะเบิ่งแต่ละคนพี่น้องหมู่คู่บอกเลยว่าดีหลายเนาะเป็นกันเองหลาย
พากันเฮ็ดแต่เมนูแนวแซ่บๆ
หมู่ว่าบ่ต้องกังวลมื้อนี้เป็นเชฟให้เองเนาะสิพากินแนวแซ่บๆอันนี้ก็หน้าตาแกงกิมจิเฮาเนาะใส่ซี้นหมูพี่น้อง มาลิ้นมื้อนี้รู้สึกว่าอบอุ่นหลายเพราะว่าอยู่ใกล้เตาไฟเนาะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ฮอดฮอดเวลาพาควรตอนนี้ก็กะเกียมกำลังจะกินข้าวเด้อพี่น้องบอกเลยว่าผักเพิ่นสดแฮงเนาะตัดภาพมากำลังขี่รถจักรไปบ่อนท่องเที่ยวไปเลาะถ่ายรูปเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ถ่ายไปถ่ายมาแบตหมดซ้ำพี่น้องโอ้ยมาลิ้นบ่แม่นพี่เลอดอกมาถ่ายลิงเขาเบิ่งพี่น้องนี่นะลิงนะว่าหามุมนู้หามุมนู้ว่าซั่นถ่ายรูปมุมนี้แหละมุมนี้แหละว่าซั่นเมื่อจากถ่ายรูปก็พามากินกะแล่มเนาะพี่น้องเมืองดาลาดบอกเลยว่าเป็นเมืองนึงเนาะหลายคนยังบ่เคยมาหลายคนอยากมาเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้เลยมามีโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะสถานที่นี้บอกเลยว่าเป็นสถานที่โด่งดังของดาลาดเนาะไผมาแล้วอย่าพลาดเด้อบ่อนนี้ หลังจากพากันถ่ายรูปถ่ายฮอยจนค่ำเนาะพี่น้องระหว่างทางกลับก็พากันแวะกินบันจางเนาะอยู่ลาวค่อยบ่เคยกินจักสิเอิ้นชื่อแนวใดพี่น้องหลังจากเติมพลังงานแล้วก็พากันมาเลาะต่อพี่น้องอันนี้เป็นมุมสูงของเมืองดาลาดยามกลางคืนเด้อแสงไฟถือว่ารุ่งเรืองอหลีหลังจากนั้นก็พากันมานั่งชิวๆกินน้ำเนาะตอนนี้ก็ได้ลงมากะเกี่ยมกำลังกลับบ่อนพักเนาะหลังจากนั้นตัดภาพมามือใหม่มาซื้อมาสตรอเบอรี่ซื้อมากเดียวคอล่อพี่น้องหยอกซื่อๆเด้ออันนี้จับโซถ่ายรูปให้ทุกคนได้เบิ่งกันนี่บ่ฮู้ว่าสิถ่ายมุมใดก็เลยจับโซแบบนี้แหละพี่น้องโอเค เป็นจังไดขอขอบใจเด้อที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้คำใดที่บ่สุภาพขอโทษขออภัยนำทุกคนขอขอบใจ